สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เรามาเช็คดวงชะตามาวางแผนชีวิตกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ดาวพระศุกร์จะโคจรมาเล็งลัคนานะ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์นั้นมีแรงมีกำลังมากๆเลยทีเดียว โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะครึ่งเดือนหลังนี้จะมีเสน่ห์มากขึ้น ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพยายามดูแลในเรื่องของบุคลิกภาพ คำพูดคำจาการวางตัวของตัวเองให้ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรวงการอะไรสายงานไหน ขอให้ดูแลในเรื่องของการวางตัวให้ดีนะคะ ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาวางตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้จะได้รับการสนับสนุนผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ก็เข้ามาให้การแนะนำสั่งสอนครูอาจารย์ก็มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ถ้าคุณเป็นวัยทำงานถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเสนอความคิดเสนอไอเดียหรือทำสิ่งต่างๆด้วยความรอบคอบอ่อนน้อมและอย่าพยายามก้าวร้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่คำพูดคำจาจะต้องมีกาลเทศะนะคะลักษณะนี้จะเป็นที่รักที่เมตตาของผู้คนถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสั่งใครโดยใช้อำนาจบาตรใหญ่ได้ก็ต้องวางตัวให้เหมาะสมทำตัวให้น่าเคารพแบบนี้จะดีมากๆเลยค่ะระยะนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างที่สมัยบอกไปว่ามีเสน่ห์คุณวางตัวดีก็จะมีเสน่ห์คนจะเข้าหาคุณมากขึ้นถ้าคุณเป็นหัวหน้าลูกน้องบริวารเข้าหาคนรอบข้างเข้าหาถ้าคุณค้าขายลูกค้าก็จะมากขึ้นนะคะใครที่ทำธุรกิจการค้าถ้าเกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มน้ำของสวยงามศิลปะ นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์นะดนตรี นะคะเสื้อผ้าหน้าผมลักษณะนี้ค่ะจะมีแนวโน้มที่ดีอย่างมากชาวลัคนาราศีมิถุนหยิบจับสิ่งเหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จมีความคล่องตัวไหลลื่นได้ดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในองศาที่เดินหน้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเขาก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ในองศาที่เรียกว่าถอยหลังทำให้ดาวไม่มีกำลังค่ะ พอดาวพระพฤหัสบดีมาอยู่ในองศาที่เดินหน้าแบบนี้โชคลาภจะเด่นมาก จะมีสิ่งดีๆเอื้อประโยชน์ให้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือ support นะคะหรือว่าได้รับความเอ่อเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมต่อคุณมีคนเอ็นเอียงเข้าข้างคนอื่นมากกว่าคุณไม่เป็นกลางเรื่องราวเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปความอึดอัดใจระหว่างการทำงานหรือกับคนที่ทำงาน connection คุณเพื่อนที่ทำงานมันจะค่อยๆลดแล้วก็ทุเลาเบาบางลง ชาวลัคนาราศีมิถุนคะอาจจะมีเรื่องเครียดเข้ามาปะปนบ้างนะในระยะช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้อาจจะทำให้คุณนั้นต้องเครียดต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานมีเกณฑ์คิดมากนอนไม่หลับหรือว่าอาจจะมีปัญหากับคนที่ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อยๆแก้ทีละ step อย่าใจร้อนอย่าเมาว่าโอ้โหทุกอย่างจะต้องดีขึ้นภายในวันพรุ่งนี้มันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่อยๆแก้ไปทีละปัญหาทีละจุดค่อยๆอธิบายทำความเข้าใจกันถ้ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นน่ะนะคะแต่โดยภาพรวมเนี่ยสมัยมองว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนน่ะมันจะค่อยๆเบาบางลงขอให้คุณไปโฟกัสที่เรื่องของงานเถอะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเถอะแล้วทุกคนจะมองเห็นจะมองว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพและจะมองถึงว่าคุณนั้นมีความตั้งใจจริงอย่างไรแล้วเขาอาจจะละเลยข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่คุณเคยทำก็เป็นไปได้ ระยะนี้งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานนักแสดงการออกสื่อออกหน้าออกตางานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อศาสตร์แปลกๆรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารการเงินตัวเลขการลงทุนการเก็งกำไรอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังถ้าเกี่ยวกับตัวเลขนะต้องระมัดระวังเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาการเซ็นต้องรอบคอบนะข้อผิดพลาดหรือว่าโอกาสผิดพลาดจะมีมากขึ้น ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในระยะนี้เนี่ย มีบางครั้งที่คุณเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ไม่ถูกใจหรือว่างานบางอย่างที่เข้ามาโดยที่ทำให้คุณนั้นไม่ถูกใจหรือคุณไม่ถนัดที่จะทำมันนะคะอาจจะเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจก็ขอให้คุณใจเย็นๆประนีประนอมค่อยๆทำนะหรืออะไรทำไม่ได้ลองมองว่าเราจะขอความช่วยเหลือได้จากใครทุกอย่างมีทางออกนะและข่าวดีของชาวลัคนาราศีมิถุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายตำแหน่งด้วยใครที่เฝ้ารอคอยตำแหน่งใหญ่ๆหรืออาจจะมีการเฝ้ารอคอยในเรื่องของเงินเดือนก็จะมีข่าวดีเรื่องนี้เข้ามานะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงอย่าเชื่อคนปากหวานอย่าเชื่อคนพูดจาดีแม้ว่าเขาจะพูดดีปากหวานแต่งตัวดีบุคลิกภายนอกดีดูน่าเชื่อถือแต่จิตใจข้างในเป็นอย่างไรเราไม่ทราบได้เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใจคนอื่นอย่าตัดสินคนอื่นจากภายนอกนะคะและในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภจากเด็กนะจากบุตรบริวารจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือจากคนท้องด้วยนะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเป็นข่าวดีเลยเกี่ยวกับการเงินการทองคือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินพิเศษได้เงินฟลุกๆค่ะมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประจะเออเงินเคลมประกันเงินตกเบิก นะคะเงินที่คุณควรจะได้อะโบนัสอะไรต่างๆนะมันมีโอกาสที่จะได้รับมาหรือแม้แต่กระทั่งยังไม่ได้รับมาข่าวดีว่าจะได้รับก็มีมาแล้ว ในระยะนี้พยายามเก็บเงินสดนะคะเพราะมันอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกต้องเสียมีของต้องเสียต้องซ่อมหรือจะต้องซื้อของใหม่มาทดแทนมันเกิดขึ้นได้ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องพยายามเก็บเงินสดให้มากขึ้นและมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับสุขภาพด้วยบางคนใช้เงินไปกับหนี้สินหรือว่าใช้เงินในการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็ยังประคับประคองความรักไปได้ค่ะส่วนคนโสดนั้นชาวมิถุนไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักนะช่วงนี้มันเหมือนกับคุณไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องอื่นบางคนเรียนอยู่ก็โฟกัสเรื่องเรียนบางคนทำงานอยู่ก็ไปโฟกัสเรื่องงานจะเป็นลักษณะนี้นะโดยภาพรวมแล้วถือว่าไม่มีอะไรน่ากังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ